กลิ่นช็อกโกแลตหอมน่ากินสุดๆ ใส่ลงไปในชาม ดูน่ากินมากๆเลย ต้องลอง อร่อยจัง ฉันมีความสุข โอ้กระบวยตกลงไปแล้ว ต้องหาให้เจอ โอ้ไม่นะ ฉันถูกดึงลงไป อะไรอ่ะ ไม่จริงนะ เอลลี่ฉันพาเธอออกมาเดี๋ยวนี้ ไม่ ปีศาจช็อกโกแลต เราอยู่ที่ไหนกัน มันคือ challenge มีอาเปิดฝาก่อนเลย โอ้ระเบิดไดนาไมต์เราจะระเบิดแล้ว ฉันไม่อยากถูกระเบิดอะฉันก็เหมือนกัน เราต้องให้เป็นไงเนี่ย มันคือช็อกโกแลตอะ ฉันจะลองเดี๋ยวนี้งอม หวานแล้วก็อร่อยจังเลย มันคือช็อกโกแลตจริงๆ ฉันดีใจจังเลยที่ได้ระเบิดจากช็อกโกแลตอะ กินได้น่ากินจัง ใช่แล้วน่าอร่อยมากๆ ฉันจะกินระเบิดให้หมดเดี๋ยวนี้ เหลือแค่ชิ้นสุดท้ายแล้ว ไม่อยากให้มันหมดเลยอะมันอร่อยมาก เหลือแค่เครื่องจับเวลาเล็กๆลองกินด้วย อร่อยจัง เอาล่ะเอลลี่ดูสิว่าเธอได้อะไร โอ้ไม่นะ ฉันได้เสียงอะไรบางอย่างอะมันคือระเบิดจริงๆแน่เลยทำยังไงดีมีอาฉันไม่อยากถูกระเบิด ต้องคิดอะไรสักอย่าง ใช่แล้วใช้ครีมตัดสายไฟ ก็ได้ มาลองกัน แต่มีสายไฟตั้งหลายเส้นนะ ต้องเลือกแค่เส้นเดียว ฉันเลือกสีแดง มันดูปลอดภัยที่สุด โอ้ ได้ผลจริงๆ เฮ้ย โอ้ไม่นะ มันไม่ได้ผลนะเหลือ5 วินาที 10 วินาทีแล้ว ไม่ ช่วยเราด้วย เอาฝาคลุมระเบิดไว้แล้ววางใต้เก้าอี้โอ้ไม่นะ ฉันพุ่งเข้าไปบนอากาศแล้ว มันรุนแรงมาก โอ้ไม่นะ ฉันพุ่งไม่ไหวแล้ว ฉันจะหล่นไม่ โอ้มีอาเป็นอะไรไหม ฉันไม่เป็นอะไรมาก แต่ว่าสนุกดีนะที่ได้บิน เหมือนนกเลย ฮ่าฮ่า เธอน่าจะได้เห็นนะ มีอา ตลกมากเลย มาเปิดฝาพร้อมกันนะ โอ้โห ฉันได้ไก่ KFC สุดยอด อยากรู้จังว่าใครได้ช็อกโกแลตใครได้ของจริง ต้องลอง ฉันรู้สึกว่าฉันได้ช็อกโกแลต ฮ่า งั้นหมายความว่าฉันได้ไก่ KFC จริงๆ อร่อยจังเลย ฉันชอบไก่ KFC มากๆ มันอร่อยเกินบรรยาย นี่ระวังหน่อยได้ปะ เท่าที่เอลลี่ไม่ตั้งใจนะ ฉันแค่หยุดไม่ได้ เพราะเราอยู่ใน challenge ไง ฉันไม่ยอมจบแค่นี้นะ ขอประกาศศึกไก่ชน ช็อกโกแลตของฉันกับไก่ของเธอ ก็ได้ฉันรับคำท้า งั้นก็เอานี่ไปเลยเธอวอนเองนะ ไม่ยอมหรอก ฉันก็มีไก่เหมือนกันเอาไปเลยเธอต่างหากที่วอนหาเรื่อง งั้นเหรอเอาไปอีกชิ้นซะ ไก่ของเธออร่อยจริงๆนะ แต่ว่าฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลตแต่ไก่อร่อยมาก ถังของฉันมีกลิ่นหอมๆด้วย ฉันว่าถังของฉันเป็นช็อกโกแลตเหมือนกันเจ๋งไปเลยต้องลอง อร่อยจังเลย มันคือถังช็อกโกแลต เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นอะไรแบบนี้นะเอลลี่ขอลองได้ปะ แน่นอนมากินด้วยกันสิ อร่อยจังเลยฉันมีความสุข อร่อยยิ่งกว่าไก่ช็อกโกแลตอีกนะ มาเปิดหลังจาก1 2 3อะไรอะชุดปฐมพยาบาลเหรอถามจริงต้องทำยังกับมันนะไม่เข้าใจเลยมาดูกันว่าใครได้ของจริง ของฉันเป็นอะไรของจริงเหรอ เทอร์โมมิเตอร์ไหนลองสิ ยำยำยำมันคือของจริงหยุดหัวเราะน่ะเอลลี่ลองสิ ก็ได้ ของฉันเป็นช็อกโกแลตสิเทอร์โมมิเตอร์ด้วย อร่อยจังเลย โอ้โห ใช่แล้วทุกอย่างเป็นช็อกโกแลต เจ๋งจัง ฉันอยากกินแบบนี้มากๆมีพลาสเตอร์ด้วยมันอร่อยมาก ฉันก็อยากกินเหมือนกัน แล้วยังมีหลอดยาด้วยทำมาจากช็อกโกแลตเหมือนกัน อร่อยอ่ะ
Awesome!
โอ้โหมีแผงยาจากช็อกโกแลต M&M ด้วย มันดูเหมือนเม็ดยามากๆแต่จริงๆมันคือลูกอมช็อกโกแลตแล้วมันก็อร่อยมากๆด้วย วิเศษ แล้วกล่องปฐมพยาบาลเป็นช็อกโกแลตด้วยหรือเปล่านะ หวานและอร่อยสุดๆดีมากๆเลย ฉันก็ไม่ปฏิเสธเหมือนกันนะ ฉันอยากกินให้เกลี้ยงเลย ไม่ฉันไม่แบ่งนะไม่ต้องขอเลย น่าอิจฉา ทุกอย่างเป็นช็อกโกแลตมีความสุขจัง ฉันดีใจมากได้ช็อกโกแลตแบบนี้อะ
Awesome!
วิเศษไปเลย เอลลี่ไม่อยากทำให้อารมณ์เสียนะแต่ดูเหมือนเธอจะแพ้ช็อกโกแลตอะเธอกินมากเกินไป ฮะทำยังไงดี ช่วยฉันด้วยนะขอร้อง ได้สิได้มาดูกันก่อนอื่นต้องวัดไข้ ทีนี้เธอต้องกินยาลดไข้ด้วย ยาจะช่วยเธอได้ มาเช็คเทอร์โมมิเตอร์กัน
Okay.
โอ้ร่างกายดีขึ้นแล้วทีนี้เธอต้องทาครีมเพื่อรักษาสิว แต้มครีมเล็กน้อยที่สิวทุกเม็ด อีกไม่นานเธอจะรู้สึกดีขึ้น ขั้นตอนสุดท้ายใช้พลาสเตอร์ปิดสิวเพื่อให้ครีมทำงานได้ดีขึ้น แถมมันยังมีลวดลายสวยงามด้วยนะเธอดูเก๋มากๆเลยเสร็จแล้วล่ะ ขอบคุณนะมีอา
Come on!
เธอก่อนเลยได้เลยมาดูกัน แย่แย่อะไรอะของจริงเหรอกลิ่นแย่มากๆเลยฉันจะอ้วกแล้ว ต้องรีบเอาออกไปให้พ้นดีนะไม่กระดาษชำระ โยนมันออกไป ทิ้งไปเลย เอ๊ะ ในที่สุดก็หายใจคล่องคอฮะอีเอาออกไปเอาออกไป ฝันร้ายชัดๆเลย มาดูกันว่าฉันได้อะไรดีกว่า ฉันก็มีเหมือนกันนะหวังว่ามันจะไม่ใช่ของจริงนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ กลิ่นเหมือนช็อกโกแลต ต้องลอง อร่อยอะ มันคือช็อกโกแลตจริงๆ สงสัยจังว่าทิชชู่จะเป็นช็อกโกแลตหรือเปล่า ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ จริงด้วยมันคือช็อกโกแลตอร่อยจัง อร่อยมากๆแบ่งฉันบ้างได้ปะนะ
Cool. Oh no!
เสียใจด้วยแต่ไม่ล่ะ ฉันจะกินเองทั้งหมดหยุดไม่ได้แล้ว อ๋อฉันมีไอเดียแล้ว ในการแกล้งเขา เอากระดาษชำระมาห่อตัวเองเพื่อแกล้งทำเป็นมัมมี่ อ๋อโอ้พระเจ้า ไม่นะมัมมี่บุกอยากกินฉันอ๋อ โดนหลอกง่ายจริงๆตลกชะมัด ทีนี้ฉันสามารถกินได้อย่างสงบสุขช็อกโกแลตแสนอร่อย อร่อยจังเลย มาตัดสินกันว่าใครได้เปิดก่อนเป่ายิงฉุบ ฉันชนะฉันจะเป็นคนแรก โอ้ว้าวฉันได้ฮอทดอก มันอร่อยมากๆอยากกินกับซอสมะเขือเทศ เปิดฝาแล้วก็บีบ บอกให้ออกมาไงทำไมบีบไม่ออกอะ ซอสมะเขือเทศออกมาสิ อ้ายให้ตายเถอะเต็มหน้าฉันไปหมดเลยแย่ที่สุดตอนนี้ฉันสกปรกไปหมดแล้วเฮ้ย พอกันที แบบนี้ก็ยังชั่ว ทีนี้ก็ได้เวลาลอง วิเศษไปเลย
Awesome! Amen.
อร่อยจัง ไม่เคยคิดมาก่อนว่าฮอทดอกจะอร่อยขนาดนี้ ฉันชอบมันมากๆฉันอยากกินให้เหลือด้วย ฉันชอบจังเลยเอลลี่ฮอทดอกของเธอดูน่ากินจริงๆขอฉันลองบ้างได้ไหม แต่เธอไม่คิดจะแบ่งด้วยซ้ำแค่ดูก็น้ำลายไหลแล้ว ฉันกินจนหมดแล้วล่ะ มีอาตาเธอเปิดฝาแล้ว อ๋อโหฉันได้ฮอทดอกช็อกโกแลต เจ๋งจัง มาพร้อมกับน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ ฉันชอบสิ่งนี้ ราดลงไปที่ฮอทดอก ดูน่ากินสุดๆ จะลองเดี๋ยวนี้ ทุกอย่างทำมาจากช็อกโกแลต แต่มันดูเหมือนฮอทดอกจริงๆมากเลย แต่ทั้งหมดเป็นช็อกโกแลตอะ ฉันชอบมากๆ ดีจังที่ฉันได้ช็อกโกแลต มันดีกว่าเยอะเลย ฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้ หยุดไม่ได้แล้ว แบ่งเพื่อนบ้างสิ ไม่ล่ะ เธอไม่เห็นแบ่งฉันเลย เพราะงั้นนั่งดูฉันกินของแสนอร่อยไปซะ
Oh,
ทุกคำที่กัดมีรสชาติแสนวิเศษขึ้นเรื่อยๆ เอลลี่อยากเห็นอะไรไหม
Hey!
ฉันสามารถกินฮอทดอกทั้งอันได้ในครั้งเดียว คอยดูนะ อ๋อ
What?
อะไรกันเนี่ยคอฉัน เธอดูเหมือนยีราฟเลย ยีราฟมีอา
Hey!
ฉันอยากเปิดก่อนนะ มีอะไรซ่อนอยู่ โอ้มันคือโค้กกับเฟรนช์ฟราย ดูเหมือนช็อกโกแลต งั้นของฉันก็เป็นเฟรนช์ฟรายกับโค้กจริงๆ เจ๋ง ฉันขอลองก่อนนะเริ่มจากโค้ก เปิดฝา โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฝาดูแปลกๆ ฉันได้ช็อกโกแลตจริงๆ เยี่ยมไปเลย และข้างในมี M&M อยู่ อร่อยจัง
Cool.
โอ้โห ฉันชอบการผสมผสานแบบนี้ ช็อกโกแลตและช็อกโกแลตอีกเยอะๆ ฝาก็กินได้เหมือนกัน อร่อย โอ้โห ฉันก็อยากได้เหมือนกันนะ อ้ามโอ้ฉันได้โค้กจริงๆ ฉันลืมไปเลย เฮ้ย โค้กพุ่งเต็มจมูกอะ ไม่ตลกเลยนะมีอา หยุดหัวเราะ กินช็อกโกแลตซะแล้วหุบปากเลย ฉันกินโค้กหมดแล้ว ตอนนี้ได้เวลากินเฟรนช์ฟราย อร่อยเหมือนกัน
Okay.
แล้วก็เป็นช็อกโกแลตด้วย บางทีฉันอาจโชคดีกับเฟรนช์ฟรายมาลองกัน มันคือของจริงนี่ แต่ก็อร่อยนะ ถึงแม้อยากได้ช็อกโกแลตมากกว่าก็ตาม
Awesome!
ฉันอยากกินเฟรนช์ฟรายให้หมดทุกชิ้น มาลองกัน
Hey!
อร่อยอะ แล้วกล่องล่ะ มันก็คือช็อกโกแลตเหมือนกัน เจ๋งอะ อร่อยจังเลย อะไรอะฉันก็อยากกินบ้าง ต้องลองกล่องของฉันเหมือนกัน อาจจะเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะ มันเป็นกระดาษอะฉันเพิ่งกินกระดาษเข้าไปแย่ที่สุดเลย ฉันจะอ้วก
Oh,
เอลลี่ เดี๋ยวฉันแบ่งกล่องช็อกโกแลตให้นะ
yeah!
มากินด้วยกันสิ ขอบคุณนะมีอา เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลย อร่อยมากๆ